งัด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 
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับ
กับเรา
สองคน
คน
พี่น้อง วันนี้
มาพบกับช่อง พังปีใหม่
กับพังปีใหม่ Channel
ขอขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ที่ส่งคะแนนมาให้กินเนื้อย่าง
แต่ได้กินเนื้อย่างมาโดนแล้ว ผมก็เลยเปลี่ยนเป็นพิซซ่า ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไหน ดูสิ โอ้สองกล่องเลยสองกล่องใหญ่ๆเอาเปิดเบิ้งเปิดดีๆโอ้ถาดใหญ่มากเอาวะเอาเปิดออกมาถาดหนึ่ง
โอ้
อีกถาดหนึ่งหนูจะไปไหนครับ
เอากลับบ้าน
เอาไปฝากใครครับ
เอาไปฝากพ่อ พ่อ พ่อมวลกับแม่พันธุ์กับ
เอา
พี่อ้อมกับน้องตุลา
โอ้โอเค โอ้โห
โอ้ ว้าว
น่าทานจังเลย
หน้าอะไรเนี่ย
อันนี้ อันนี้อะไรหน้าอะไรหนอหน้า
ทะเลอิ่ม
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ทะเลอิ่ม แม่สั่งหน้าทะเลอิ่มแล้วก็หน้าอะไรวะจำบ่ได้กินโหลดแสบคือเก่า <laughs> เอาซิมเบิ้งอืมคนละชิ้นคนละชิ้นชิมก่อน เอาโอ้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 โจมดีๆลูกโจมดีๆยกดีๆ
โอ้ยเหียหมด
เอาถาดมาเลย
ยกดีๆ อืมหันหน้ามาเบิ้ง
อะไรไหม
อืมฟินแท้บ่ได้กินดนละเนาะเพิ่นได้กินเนื้อย่างดุละเด้ ได้กินเนื้อย่างบ่อยแล้วนะคะ
โอ้มา
บอกว่าขอเปลี่ยนเป็นพิซซ่าได้ไหมได้กินเนื้อย่างมาดนแล้วว่าสันโอ้ไปใส่ไปเอาซ่อนสิ <laughs> โอ้ยเอาซ่อน <laughs> ห่อนห่อนพะนะเอาน้องเป้อย่าจักจะสั่นไหมล่ะลูกอืมแซ่บบ่โอ้อร่อยมากอ่ะน้องโอ๊ตน้องโอ๊ตถือชิ้นหนึ่งไปให้ปีใหม่สิปีใหม่จะกินไหม
อะไร
โอ้ย
พิซซ่าไปไปเลยไปดูกันจ้าอ่ามาดูกันปีใหม่จะกินไหมจ้าสวยๆเอาบิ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 ให้น้องเทละน้อยเบิ้งลองใส่มือให้เบิ้งน้องกินบ่ปกติน้องบ่กินขนมอันนี้ฮ้อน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 บ่ว้า
มาค่ะ
<laughs> จับย้อนตี <laughs> โอ้เอาไหมเอาไหมเป่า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 เออเป่าเป่าเออเป่าเป่าเป่าเออเป่าเป่าเป่าโอ้ยลักกี้ก็อยากเป่าโอ้ยเอาป้อนใส่ปากเลยเมีย เออโอ้ยกินอยู่บางหันน้องห่อนน้องเอาทิมเป้าให้น้องดีๆว้ายไปเอาไม้น้องอีกเนี้ยแซ่บแซ่บแซ่บค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับพิซซ่า ป๊าดอันแรกห่อนเพิ่นเปล่าเอาถิ่มบักยางไว้เลยเพิ่นห่อนมือเดี๋ยวพี่โอ๊ตไปเอามาให้อยู่ เดี๋ยวโอ้โอ้ได้กินละดีใจคักเอ้ยเนาะ เอา บิป้อนน้องบอกน้องบนสูงเบิ้ง
มาสูงมาสูง
สูงสูงสูงไหมสูงสูงป้อนเลยป้อน อ้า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 คือพ่ออ้า อืม กินพิซซ่าก็เป็นเด้อค่ะบัดนี้พี่น้องเอ้ยสั่งกินพิซซ่า <laughs> แซ่บแม่งไป พ่วน โอ้ยมุมใส่มุมใส่ งับงับเลยวะ เอ้ยติดใจแล้วพี่โอ๊ตเอ้ย เสร็จเลยพี่โอ๊ตกับพี่เป้จะได้กินบ่เนาะบัดนี้เดี๋ยวไปดูพี่โอ๊ตกับพี่เป้ หมดหรือยังนะเดี๋ยวเราไปดูกัน ป๊าดกินแป๊บเดียว จะหมดแล้วกล่องหนึ่ง เออแซ่บแห้งบ่ลูก โอ้โหกวดปากแน่โอ้ยแซ่บแซ่บ มึงแต่หุ่นกับพ่อนะคะโอ้ <laughs> อีหยังนี่ อีหยังนี่
ลูก
ลูก <laughs> ได้จักเดือนแล้ว
สามสิบเดือน
โอ้สามสิบเดือนบ่ออกจักเถื่อ <laughs> เออ งามโอ้ยแซ่บคักหลายค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆนะคะที่รักและเอ็นดูครอบครัวของเรานะคะ ส่งคะแนนมาให้น้องเป้กับน้องโอ๊ตนะคะ อ่าให้กินเนื้อย่างแต่ว่าน้องบอกว่า ได้กินบ่อยแล้วว่าสัน ขอเป็นพิซซ่านะครับว่าสันว่า มีมีห่อห่อไปฝากพี่ฝากน้องที่บ้านด้วยนะคะฝากพี่อ้อม ฝากน้องตุฝากแม่พันธุ์ฝากพ่อมวลว่าสัน
แล้วก็น้องนางกับน้าจ้อย
โอ้ แซ่บหลาย พี่โอ๊ตไปไหนล่ะ
พี่โอ๊ต ไปห้อง
แบ่งกันแล้วแม่นบ่
แมน
โอ้ต้อง
ค่ะขอทานนี่กินมาหมดน้อง ดีเอง
โอ้ตาทานนี่กินบ่หมดเมากินเอง
แมน
ป้าสิกินได้อีกอยู่บ่ กินถาดนี่หมดแล้วแหมฮะ เอ้ยคำพิซซ่าแหม ยังได้คำใหญ่คำตูนแต่ แซ่บแห้งแซ่บแห้งนะคะ อร่อยมาก นานๆจะได้กินนะคะพิซซ่า แม่กลับบ้านทีไรก็มีแต่ค่ำๆนะคะก็เลยบ่ทันพิซซ่าจักเทื่อนะคะร้านพิซซ่าปิดก่อนตลอดเลยนะคะ แต่วันนี้เราจัดให้ตั้งแต่หัววันเลยเพราะว่า จะได้กลับบ้านนะคะ คุณครูเพิ่นกะให้ไปโรงเรียนเรื่อยอยู่ค่ะ สองวันนัดไปโรงเรียนครั้งหนึ่งไปทำความสะอาดนะคะก็เลยต้องได้กลับไปบ้านนะคะ เออแซ่บแห้งให้กินแน่เป็นหยัง ให้ซิมแน่มันแซ่บปานใด กินเป็นตาแซ่บแท้ เออ น่ากินไหม จับจับจับเลยพวน อันนี้อันแม่สมสั่งมาให้ จำบ่ได้นะคะ ว่าสั่งหนาอีหยังมาให้นี่ แต่ว่าอีกถาดหนึ่งนั่นเป็น อ่าทะเลอิ่มอืมอีกถาดหนึ่งเป็นทะเลอิ่มนะคะ สั่งเองจำบ่ได้เองค่ะโอ้สมองสมองไปหมดแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ จะเสร็จแล้วพุ่นโอ้ แบกได้บ่ เอาเอาเอาได้บ่ได้บ่ ยับเข่าห่มนะคะเพิ่นฮ้อนแดดสร้างฮ้อนแดด สร้างฮ้อนแดดสร้างฮ้อนแดดค่ะ บ้าน บ้าน บ้านน้องน้ำน้องเพชรนะคะ แล้วก็น้องมรกตนะคะ เหลือหลังคานะคะ บัดเนี่ย เชื่อมจะเสร็จแล้วนะคะ เหลือช่วงล่างนะคะ ยังไม่ได้เชื่อมก็ข้างๆนะคะ เดี๋ยวก็เสร็จแล้วนะคะ อ่า บ้านหลังนี้ดาวใหม่ หาพันคะแนนนะคะ เดี๋ยวจะให้พ่อเต็มมานอนหลังนี้ล่ะ <laughs> บ้านหลังใหม่ <laughs> แม่นนอนในนี่เลยอ่า
นอนในนี้เลย
แอร์ส่วนตัว <laughs> แอร์ส่วนตัว มุงหลังคาเข้าไปนี่ก็หรูเลยนะคะนี่ <laughs> ปาโต้ก็เป็นห้องห้องหนึ่งอโลดเนาะ ห้องบักย่างใหญ่เนาะตั้งว่าหาพันคะแนนเนาะ ยังบ่ทันเสร็จนะคะหาพันยังบ่ทันเสร็จ เหลืออยู่หลังคา นี่แหละค่ะ มันจะแพงน้ำอ่ามุงลวดนี่ล่ะ เหล็กเส้นหน่อยๆกับแพงแพงเด้อเส้นละร้อยแปดสิบคะแนนพอเสมว่า สุดยอดเลยเหล็กจักเส้นพอเต็มเอาเหล็กมาจักเส้น สิบสองเส้นปาดติโท อีหยังนั่นสร้าง <laughs> สร้างมาจอบบอนอีหยัง <laughs> สร้างหน่อยสร้างหน่อย สำหรับวิดีโอนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ อย่าลืมนะคะหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจนะคะ บ๊ายบายค่ะ อืม